สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อีกเป็นวันหนึ่งครับเรามาเที่ยวป่ากัน ป่าดอกกระเจียวกันนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับเพียบเลยแล้วปลูกไว้นะครับ นี่ฮะ ปลูกไว้ใน โคกหนองนาโมเดล ของนบคหนึ่งสี่ของเรานะครับพี่น้องเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ น่ารักน่ารักครับ น่ารักไหนไม่พอครับสวยงามไม่พอยังเป็นอาหารให้เราได้นะครับ ผักพวกนี้เป็นอาหารให้เราได้ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือกินสดๆก็ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะผมให้กินให้ดูนะครับสดๆนะครับพี่น้อง ดอกนี้เนาะ สวยๆแต่ก็เป็นอาหารนะครับพี่น้องนี่ กลับกล้องให้ดูกันเลยครับ นี่กินเป็นอาหารให้ดูนะครับพี่น้อง นี่ฮะ อืมอร่อยจริงๆครับ กินพริกปลาร้า ปลาร้าบอง น้ำพริกน้ำปูอืมอร่อยครับสุดยอด อืมอร่อยครับสุดยอด นะฮะ นะฮะ ความสวยงามฮะหน้านี้หน้าฝนครับเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง นี่นะครับ อร่อยจริงๆครับนี่น้อง นี่ก็เยอะนะครับ เพียบเลย จริงๆยิ่งอร่อยครับอือหือ น้ำพริกปลาร้าบองครับ อือหือ อือหือสวัสดีครับพี่น้องครับ